สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lunar Destiny นะคะ กลับมาเจอกับminkในการเล่น Pick a Card นั่นเอง โดยในคลิปนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าในเร็วๆนี้เราจะมีเรื่องดีๆอะไรเข้ามานะคะ คราวนี้ในส่วนตัวไพ่จะมีทั้งหมดนะคะ 4 ใบด้วยกันนะคะ ใบแรกนะคะจะเป็น South Node ค่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ South Node ค่ะ ใบที่2นะคะเป็น Mid Heaven ค่ะ แล้วก็ใบที่3นะคะเป็น Descendant ค่ะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะเป็น 12 House ค่ะ ใบที่ 1 2 3 และใบสุดท้ายใบที่ 4 นะคะ เพื่อนๆใช้สมาธิในการเลือก ถ้าเลือกได้แล้วสามารถกด time stamp ข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 นะคะ ก็จะเป็น South Node นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ สถานการณ์ของเราในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์ของเราในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ มี Five of Swords ค่ะ The World นะคะ Three of Pentacles นะคะ Two of Pentacles แล้วก็เป็น Four of Pentacles หลักๆนะคะจะมีในเรื่องนะคะที่เกี่ยวกับคำว่าต่างประเทศขึ้นมา แล้วก็มีในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มันขึ้นว่าตัวเรานะคะอาจจะอยู่ในจุดที่แบบต้องมีการเติบโตมีการพัฒนานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสนะคะที่เหมือนกับจะได้รับตำแหน่งหรือความรับผิดชอบที่สูงขึ้นนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างทำให้เราเนี่ยต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ซึ่งminkมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเรียนการงานนะที่ไพ่กำลังพูดถึงนะคะ มันเป็นลักษณะที่เราต้องมีการ balance จัดการอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการรับผิดชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ในช่วงนี้อาจจะมีโอกาสที่ต้องมีการรับผิดชอบเพิ่มนะคะ มันเลยเป็นลักษณะที่เราต้องจัดการ balance นะคะในสิ่งที่มีให้ดีมากที่สุดนะคะ คราวนี้ขอดู Four of Pentacles ค่ะ Three of Wands นะคะ คราวนี้ในส่วนของตัวเราถ้าถามว่าเราสามารถจัดการได้ไหม minkมองว่าจัดการได้นะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ มันเหมือนกับตัวเราเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกับคิดเยอะละเอียดรอบคอบมากๆ คือเราจะมีความคาดหวังว่าถ้าเกิดว่าเราจัดการนะคะ ในเรื่องของสิ่งที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นจุดที่ทำให้เราต้องมีการพัฒนาตัวเอง ต้องมีการเรียนนะคะ หรือเป็นลักษณะที่ manage อะไรหลาย ๆ อย่างเราคาดหวังว่าหลังจากนี้ทิศทางนะคะ ในเรื่องของการงานการเรียนของเราต้องไปในทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มันเป็นไพ่ในเชิงประมาณว่าเราอาจจะได้สิ่งที่ดีกว่านะคะ มันเป็นลักษณะที่แบบทำได้นะยอมหนักยอมเหนื่อยนะ แต่ว่าเราคาดหวังผลในระยะยาวนั่นเองนะคะ คราวนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าแล้วเรื่องดีๆที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เรื่องดีๆนะคะที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ เป็น Ten of Swords ค่ะ The Sun Death and Rebirth นะคะ Two of Swords ค่ะ แล้วก็เป็น Eight of Pentacles นะคะ ในส่วนตัวไพ่อะมันมีทั้งคำว่าจบและมีการเริ่มต้นใหม่ สิ่งดีๆที่เข้ามานะคะ mink มองว่า มันเหมือนกับตัวเรามีโอกาสที่จะแบบเหมือนกับมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ เช่น จะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เหมือนกับเราต้องเหมือนกับจัดการอะไรหลายอย่างพร้อมกันเพราะไม่สามารถที่จะปล่อยอะไรสักอย่างได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องดีๆก็คือเรามีโอกาสที่จะมีการเคลียร์บางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้จบและมีในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะคะ และมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นสิ่งที่เราเคย plan เอาไว้แล้วนะคะ มันเป็นการวางแผนระยะยาว เป็นช่วงที่แบบว่าเราจะได้มีการเรียนรู้ มีการศึกษาหาข้อมูลและมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะมีใครสักคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับเรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องดีๆที่เข้ามา mink เลยมองว่าอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเรา plan เอาไว้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่า ขอดู Death and Rebirth หน่อย โอเค มันขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับเหมือนกับการ up level อะค่ะ ก็คือการเรียนการงานอะมีโอกาสนะคะที่เหมือนกับถ้าเราเคลียร์บางสิ่งบางอย่างจบได้ หรือเราสามารถที่จะ คล้ายๆว่า manage ได้ดีอะไรประมาณนี้ค่ะ จะทำให้เราอาจจะมีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในเลเวลที่สูงขึ้น แล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามาอะไรแบบนี้ได้ค่ะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวขอดูเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ไพ่ช่วยแนะนำหน่อยนะ ไพ่แนะนำว่าแล้วเราควรทำอย่างไรนะคะ กับโอกาสที่ได้มา เราควรทำอย่างไรกับโอกาสที่ได้มานะคะ Wheel of Fortune นะคะ Eight of Cups นะคะ แล้วก็ Seven of Wands นะคะ Nine of Wands นะคะ คราวนี้ถ้าถามว่าเราควรจัดการอย่างไร คือไพ่บอกว่า ตัวเราอาจจะต้องพยายามต่อสู้นะคะ ไฟให้เต็มที่พยายามให้เต็มที่นะคะ เพื่อที่จะได้ทำให้เราเหมือนกับมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในส่วนตัวไพ่มันขึ้นว่าเราน่ะเป็นคนที่เก่งมีความรับผิดชอบที่ดีอยู่แล้ว แต่ในบางครั้งนะคะ มันเป็นไพ่ในลักษณะที่ชอบทำอะไรเดิมๆซ้ำๆละเอียดรอบคอบแต่ก็อาจจะทำอะไรค่อนข้างช้านะคะ จนบางทีเราจะรู้สึกว่างานที่เรารับผิดชอบน่ะมันหนักมากนะคะ หนักมากเพราะอะไรนะคะ ก็คือมันเหมือนกับเราค่อนข้างที่จะเต็มที่กับในทุกๆงานที่เราทำที่เราจัดการมันเลยรู้สึกว่าโหมันแบบ มันติดแบบมีความเป็น perfect หรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ แต่ว่าในส่วนตัวไพ่พูดเชิงว่าบางทีเราอาจจะต้องมองภาพรวมภาพกว้างนะ แล้วก็เราลองพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็เปิดใจนะคะ เป็นลักษณะที่เหมือนกับว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เข้ามา เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1 mink มองว่าตัวคุณน่ะจะมีโอกาสมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง แล้วก็การพัฒนานะคะในเชิงของหน้าที่การงานหรือว่าการเรียนไปอีก step หนึ่งและมันเป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่ามันจะต้องให้โอกาสที่ดีกับเราในอนาคต และไพ่ก็พูดว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างที่เราคาดหวังนะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังและมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้หลังจากที่เราเนี่ยเคลียร์ประเด็นบางสิ่งบางอย่างจบไปแล้ว มีโอกาสที่จะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ ไพ่ก็เลยพูดว่างั้นเราก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่นะคะ คือบางครั้งอ่ะบางทีกลายเป็นว่า เราอะเหมือนกับบางทีเราจะเรียกว่าไงพอเหมือนกับมันมีโอกาสดีๆเข้ามาแต่ว่าเราค่อนข้างจะกังวลเยอะอะเหมือนกับไม่กล้ารับเพราะว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรามีมันหนักหน่วงอยู่แล้วแต่ไพ่บอกว่าถ้าเราเลือกที่จะแบบอยากเติบโตอะเราก็ต้องรับนะแล้วก็สู้อย่างเต็มที่มันจะทำให้เรามีความโดดเด่นนั่นเองนะคะโอเคก็เรียบร้อยในส่วนคำทำนายสำหรับคนที่เลือกใบที่1ขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะใบที่2นะคะจะเป็น Mid Heaven ค่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์ตอนนี้ของเรานะคะเป็นอย่างไรบ้างนะ สถานการณ์ตอนนี้ของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะเป็น Nine of Cups ค่ะ Six of Cups Eight of Swords นะคะ Page of Wands แล้วก็เป็น Five of Wands นะคะ คราวนี้สถานการณ์ของเราเป็นอย่างไร มิงรู้สึกว่า เราอะอยู่ในจุดที่แบบต้องการอะไรที่แบบมันชิลๆสบายๆนะคะมันเหมือนกับว่ามันเป็นไพ่เรื่อยๆอะชอบทำอะไรเดิมๆซ้ำๆนะคะเราก็ค่อนข้างพอใจกับสิ่งที่มีอยู่นะคะแต่ว่าณตอนนี้ตัวเราอาจจะเริ่มมีความอึดอัดอะไรบางอย่างเพราะอะไรนะคะมันเหมือนกับตัวเราต้องมีการไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอาจจะเป็นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ต้องมีในเรื่องของการไปเรียนรู้การพัฒนามันเลยเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะบีบบังคับนะคะให้เราเนี่ยต้องลุกขึ้นไปไฟท์นะคะเช่นบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเป็นคนชิลๆเป็นคนที่แบบไม่ชอบมีปัญหากับใครอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวอยู่กับคนที่เรารู้สึกรักแล้วก็ไว้ใจแต่ว่าสถานการณ์มันบีบทำให้เราเนี่ยต้องเหมือนกับออกไป present ออกไปพูดไปเจอกับผู้คนใหม่ๆเป็นลักษณะที่แบบบางทีต้องคล้ายๆว่าต้องไปพูดถกเถียงหรืออะไรประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งในส่วนตัวไพ่บอกว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ชอบนะมันเป็นภาระหน้าที่ที่แบบหนักหน่วงสำหรับเรามากจริงๆนะคะคราวนี้ขอดูหน่อยนะว่าแล้วปัญหาในช่วงนี้ของเรานะคะเป็นอย่างไรนะ Devil ค่ะ Temperance Five of Cups King of Swords ค่ะแล้วก็เป็น Seven of Cups นะคะคราวนี้นะคะสถานการณ์นะซึ่งอาจจะแบบเป็นเชิงแบบปัญหานะคะคือในส่วนตัวไพ่มันขึ้นประมาณว่าจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่คล้ายๆว่ามีความทะเยอทะยานนั่นแหละนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวแต่ในบางครั้งเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างพอใจกับจุดที่เราอยู่แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้มันมีโอกาสที่จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาก็คืออาจจะมีผู้ใหญ่นะคะพยายามจะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับเราซึ่งผู้ใหญ่นะคะเขาก็จะเป็น feel ที่อาจจะแบบเป็นคนเจ้าไอเดียเจ้าโปรเจกต์นะคะเหมือนกับทำงานหลายอย่างธุรกิจหลายอย่างนะคะจนเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยต้องถ่ายงานมาให้กับเรานะคะในขณะที่เรามีความเป็น Devil คือเราก็อาจจะโชว์ในเรื่องของความ proud ความสามารถว่าฉันน่ะเก่งนะคะฉันน่ะแบบเจ๋งสุดๆ fierce สุดๆหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้านายเขาก็เลยเลือกที่จะหยิบยื่นนะมันก็เลยทำให้เราต้องเหมือนกับมีการพยายามเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวนั่นเองนะคะคราวนี้ขอดูหน่อยว่าเรื่องดีๆนะคะหรือโอกาสดีๆของเราเนี่ยคือเรื่องอะไรนะคะ เป็น Ten of Pentacles ค่ะ The Star Page of Swords ค่ะ โอ้โห ล่วง แล้วก็เป็น Hierophant แล้วก็เป็น King of Wands นะคะ คราวนี้นะคะ เรื่องดีๆที่จะเข้ามาคืออะไรนะคะ คือมันขึ้นประมาณว่าตัวเรามีโอกาสนะคะ ที่อาจจะเหมือนกับได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ คือจริงๆอ่ะมันแปลได้หลายแบบ อย่างแรกแปลในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ เช่น คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะ โดยที่ตัวคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องทำงานหนักอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ คือมันเป็น feel ที่แบบคุณสามารถที่จะทำงานเรื่อยๆสบายๆ เพียงแต่ว่าคุณต้องกล้าเท่านั้นเองนะคะ ต้องกล้าที่จะเรียนรู้ ต้องกล้าที่จะศึกษานะคะ เพื่อจะพัฒนาตัวเองให้ไปในจุดที่ดีขึ้น แล้วมันเหมือนกับมีโอกาสที่คุณอ่ะจะได้รับในเรื่องของการ support นะคะ จากคนเก่งคนนึงมีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้มานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกนะคะ มันแปลในเชิงว่ามีโอกาสที่จะแบบได้เงินก้อนโตเลย มีโอกาสที่จะแบบได้เงินที่แบบ ค่อนข้างมีความมั่นคงสำหรับเราเลยนะ ขอแค่ว่าเรากล้าเท่านั้นเอง กล้าที่จะเรียนรู้นะคะ กล้าที่จะเข้าหาผู้ใหญ่ แล้วก็จะได้รับการถ่ายทอดบางสิ่งบางอย่างมานะคะ หรือกรณีที่2นะคะ ก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรในช่วงนี้ จะผิดจะถูกหรือจะอย่างไรก็ดีนะคะ มีคนคอยช่วยคอย support ตลอดเลย จะเป็นเพื่อน จะเป็นครอบครัว จะเป็นเจ้านาย ค่อนข้างที่จะให้การสนับสนุนแล้วก็ผลักดันเรานะคะ ให้เราได้มีโอกาสไปลองสิ่งใหม่ๆนะ mink มองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคำแนะนำนิดนึงค่ะ ไพ่ช่วยแนะนำคนที่เลือกไพ่ใบที่2ค่ะ เป็น The Fool ค่ะ Hermit ค่ะ Nine of Cups Eight of Swords นะคะ แล้วก็เป็น Four of Pentacles ค่ะ โอเค คราวนี้ในส่วนตัวไพ่นะคะ ที่ไพ่จะแนะนำคือไพ่พูดเชิงประมาณว่าตัวเราอาจจะต้องมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะ และเป็นลักษณะการรู้ลึกรู้จริง ซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลาที่นานหน่อยนะคะ ในการที่เราจะเรียนรู้สิ่งนี้นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าในวันที่เราเริ่มเหมือนกับเกตเข้าใจแล้ว หลังจากนี้มันจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับเรา และมันจะทำให้เรานะคะ มีการตัดสินใจอะไรได้เด็ดขาดชัดเจน มีความสตรองแล้วก็แก้ไขปัญหาได้เก่งมากขึ้นนะคะ และเมื่อถึงจุดนั้นนะคะ มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีเรื่องของแบบความละเอียดรอบคอบ แล้วก็ได้ skill อะไรที่หลากหลายมากกว่าที่เคยมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนคำแนะนำไพ่ก็เลยบอกว่ายังไงซะเราก็ต้องมีการกล้านะ กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ กล้าที่จะเรียนรู้ศึกษาใช้เวลาหน่อย แต่สักพักมันจะกลายเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเราในอนาคตนั่นเองนะคะ แล้วก็จากไพ่เซตก่อนหน้านี้ก็คือมีโอกาสที่แบบจะได้เงินด้วย หลังจากนี้อาจจะแบบไม่ได้ต้องทำงานหนักมากก็ได้นะ เพียงแต่ว่าคือเราต้องอยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะเก่งในระดับหนึ่งอะได้ทั้งเงินและงานก็ไม่หนักจนเกินไปนะคะ โอเค นี้จะเป็นเรื่องการเรียนหรือการงานก็ได้นะ โอเค ก็เรียบร้อยในส่วนคำทำนายนะคะขอดูในส่วนลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือราศีหน่อย อันนี้รู้สึกกองแรกจะลืม <laughs> ราศีด้วยนะ เป็นราศีกุมภ์ค่ะ ราศีมีนนะคะ ราศีโอเคซ้ำนะราศีกุมภ์นะคะ ขออีกอันนึงเป็นราศีกรกฎแล้วก็ราศีตุลค่ะ เรียบร้อยสำหรับสถานการณ์นะคะ ในเรื่องที่ว่ามีเรื่องดีๆอะไรเข้ามาหลักๆ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ มีคนคอยช่วยเหลือมีโอกาสที่ดีนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเหมือนกับจะมีคน support ตลอดไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนาะโอเคก็เรียบร้อยในส่วนคำทำนายขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะเป็น Descendant นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์ปัจจุบันสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ใบที่3นะคะคืออะไรขอดูสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เป็น King of Pentacles ค่ะ Three of Wands นะคะ แล้วก็เป็น Six of Pentacles ค่ะ Wheel of Fortune นะคะแล้วก็เป็น The Sun นะคะ สถานการณ์นะคะมันขึ้นว่า ตัวเราเหมือนกับมีโอกาสที่จะมีการในเรื่องของการลงทุนได้นะ มันเป็นลักษณะที่เรามองหาโอกาสดีๆในช่วงนี้นะคะ ซึ่งบางครั้งอาจจะหมายถึงการทำธุรกิจส่วนตัวได้นะคะ การทำธุรกิจส่วนตัวเป็นได้ตั้งแบบเอาขายของออนไลน์ก็ได้นะคะ บางคนอยากจะจัดตั้งเป็นบริษัทก็ได้ หรือว่าเราอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างที่สามารถสร้างรายได้โดยเป็นธุรกิจของเราเองนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นธุรกิจในเชิงที่ไม่ได้ใหญ่มากอะ่ะ คือเหมือนกับสามารถทำที่บ้านได้หรืออะไรประมาณนี้นะคะ คราวนี้เนี่ยส่วนตัวไพ่นะคะ มันขึ้นว่าเราอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนมองหาโอกาสที่ดีนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการพยายามจะ manage นะคะ ในเรื่องของการเงิน บางคนมีการสนใจในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ เช่น เสี่ยงโชคมันก็แบบจะบอกว่าเกี่ยวกับพวก ลอตเตอรี่หรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะ หรือมันเป็นลักษณะการลงทุนแบบเสี่ยงๆนะคะ เช่นการเล่นหุ้นคริปโตหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกัน มันเป็นช่วงที่ตัวเราค่อนข้างจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เราก็มองหาโอกาสที่ดีให้กับตัวเราเองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนตัวไพ่มิ้งมองว่าตัวเรากำลังจะเหมือนกับมีการขยับขยายมีการเติบโตมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ คราวนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าเรื่องดีๆที่จะเข้ามานะคะคือเรื่องอะไร The Tower ค่ะ Nine of Wands นะคะ Four of Wands Three of Swords ค่ะ แล้วก็ The Hermit นะคะ โอเค คราวนี้ขอดู The Hermit หน่อย <laughs> อ๋อ เหมือนไพ่จะพูดกันไปคนละเรื่องไปเลยนะจ๊ะ The World Five of Cups Nine of Wands Three of Swords คราวนี้นะคะเรื่องดีๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะคือต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยมันปูทางมาในเรื่องของการงานการเงินที่ค่อนข้างจะโอเคนะคะแต่ถ้าถามว่าเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นคืออะไรนะคะมิงรู้สึกว่าไพ่มาตอบในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักแทนนะคะคือไพ่พูดเชิงประมาณว่าตัวเราเนี่ยอาจจะเคยเหมือนกับเจอจุดเปลี่ยนในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักมันทำให้เรามีมุมมองความรักที่แตกต่างไปจากเดิมค่อนข้างเยอะนะคะเช่นนะคะตัวเราอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับมี mindset ในเรื่องของความรักในรูปแบบหนึ่งพอมันเกิดจากการผิดหวัง แรงๆมานะคะมันเลยทำให้เรามีมุมมองที่แตกต่างออกไปเช่นทุกที่เราอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจแข็งรักก็รักไม่รักก็ไม่รักหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าในประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้มามันเลยทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยทำไมในครั้งที่ผ่านมาอาจจะเป็นครั้งล่าสุดหรือครั้งนี้นะคะมันเป็นความรักที่ดูเหมือนจะจบกันแล้วห่างกันแล้วมันก็ยังมีในเรื่องเยื่อใยมีในเรื่องของความผูกพันนะคะแต่ในขณะเดียวกันนะคะตัวเราอาจจะมีการรักษาระยะห่างในความสัมพันธ์ตรงนี้แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะตัดกันได้ยากอ่ะมันมีความพัวพันกันในหลายๆด้านหรืออะไรประมาณนี้นะคะยิ่งบางคนเป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันมานานนะคะคือในส่วนตัวไพ่พูดว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะมีทั้งโมเมนต์ที่แบบ ผิดหวังเสียใจนะคะเพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบไปโฟกัสนะคะในเรื่องของการเงินการงานความมั่นคงแล้วก็เฟดตัวไปจากความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะหรือในบางคนนะเป็นในเชิงความสัมพันธ์แบบกึ่งเหมือนจะเป็นรักซ้อนอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันคราวนี้ถ้าถามว่าเรื่องดีๆนะคะเหมือนกับที่จะเกิดขึ้นคืออะไรอันนี้mink ไม่รู้ว่าถือเป็นเรื่องดีสำหรับเราไหมคือไพ่พูดเชิงประมาณว่า ในความสัมพันธ์ตรงนี้เหมือนมีโอกาสที่จะมีการวนเวียนกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่มันจะเป็นลักษณะเป็นการวนเวียนในความสัมพันธ์ที่อาจจะดูคลุมเครือแล้วก็ไม่ได้ชัดเจนมากนักนะคะและในลักษณะของการกลับมาอาจจะเกิดจากการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีในเรื่องของการประสบความสำเร็จนะคะหรือเป็นลักษณะการที่แบบมีงานมีการเฉลิมฉลองหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะเช่นนะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเช่นเราก็ได้ มีหน้าที่การงานที่ดีมากๆอยู่ในจุดที่สำเร็จแล้วเขาก็อาจจะแบบมาแสดงความยินดีหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะหรือเป็นลักษณะที่เหมือนกับ มีจัดงานปาร์ตี้ของใครสักคนแล้วก็บังเอิญเจอกันหรืออะไรประมาณนี้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นโดยรวมไพ่มันจะค่อนข้างแบบว่าพูดในบรรยากาศที่มันเคยมีความเสียใจนะแต่ว่าสุดท้ายความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการวนกลับมานะคะมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะในเรื่องของความรักแต่มีรู้สึกว่าด้วยมันมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะคะก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ถึงแบบจะกลับมามันก็ยังไม่ได้มีความราบรื่นสักเท่าไหร่นะคราวนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ Six of Cups นะคะอาจจะเป็นคนเก่าๆคนที่หายกันไปนะคะ Five of Swords ค่ะ Temperance ค่ะ The Star นะคะแล้วก็เป็น Queen of Swords นะคะคราวนี้ถ้าถามว่าทิศทางความรักเนี่ยจะเป็นรูปแบบประมาณไหนนะในส่วนตัวไพ่minkมองว่ายังมีในเรื่องของความผูกพันความรู้สึกดีนะคะแต่ว่ามันเหมือนต่างฝ่ายต่างพยายามจะหลีกเลี่ยงกันนะแต่ถ้าถามว่ารู้ไหมเรายังมีความรู้สึกดีๆต่อกันก็ยังรู้สึกนะคะเป็นลักษณะที่มันยังมีความผูกพันอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ตรงนี้แต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็ปรับตัวนะคะเช่นอาจจะมีการระยะเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> มีการรักษาระยะห่างในความสัมพันธ์ให้อยู่ในฟีลของการเป็นเพื่อนการเป็นพี่น้องมากขึ้นนะคะและในขณะเดียวกันนะอาจจะเป็นตัวเขานะคะที่ค่อนข้างจะแสดงในมุมที่ว่าเขาเฟดแล้วเขาพยายามที่จะแบบ ไม่ take action อะไรแบบเยอะแยะมากมายแล้วแต่เรายังสามารถที่จะเป็นเพื่อนที่ดีเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันได้นั่นเองนะคะ Six of Cup โอเค คือในส่วนตัวไพ่มันขึ้นว่ามันมีความรู้สึกดีนะ คือเหมือนกับอยู่ใกล้ทุกครั้งมันก็มีในเรื่องของความอบอุ่นใจนะคะ เพียงแต่ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์หลังจากนี้มันก็อาจจะยังมีกันอะยังไม่ได้ห่างหายกันไปเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องมีการปรับตัวในเรื่องของการเข้าหากันมากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ก็คือ อาจจะมีบาดแผลอะไรบางอย่างก็ตามนะ แต่ว่า เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังมีการวนเวียนกันกลับมานะคะ อาจจะมีการทักมีการพูดคุย แต่ด้วยการที่ต่างฝ่ายต่างก็ต้อง save ใจตัวเองนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่อยากเอาใจลงมาเล่นเยอะหรืออะไรแบบนี้ได้ค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราขอคำแนะนำสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ค่ะ ขอคำแนะนำสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ค่ะ เป็น The Star นะคะ The Chariot ค่ะ Page of Swords นะคะ Four of Swords นะคะ แล้วก็เป็น King of Wands นะคะ The Chariot ค่ะ Page of Pentacles นะคะ คราวนี้ในส่วนที่ไพ่แนะนำนะ จริงๆ mink มองว่าไพ่อาจจะแนะนำให้เราโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรประมาณนี้ให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นในเรื่องของความแบบชิลๆสบายๆค่อยเป็นค่อยไปจะดีกว่านะคะ แล้วก็มันขึ้นว่าก็ไม่แน่เราอาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นกับรักครั้งใหม่ๆก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าความรักมันเหนื่อยไพ่ก็บอกว่างั้นเรามาดูในเรื่องของ passion แล้วก็ความต้องการของเราก่อนว่า ตอนนี้เราอยากทำอะไร เราอยากจะมีอะไร เราอยากจะเป็นยังไง มาโฟกัสในเรื่อง passion ของตัวเองก่อนก็ได้นะคะ โอเค ก็เรียบร้อยในส่วนคำทำนายนะคะสำหรับใบที่3นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือว่าราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ เป็นราศีมังกรค่ะ ราศีสิงห์ค่ะ ราศีพฤษภค่ะ แล้วก็เป็นราศีพิจิกค่ะ เรียบร้อยสำหรับสถานการณ์นะคะ เรื่องดีๆที่จะเข้ามาถือว่าดีไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อาจจะดีสำหรับบางคนที่แบบยังไม่พร้อมจะ move on อะไรแบบนี้เนาะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะนะคะ
ต่อมา
ในส่วนใบสุดท้ายนะคะ ใบที่ 4 เป็น Twelve House นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเรานะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ สถานการณ์ปัจจุบันของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็น Four of Hazard ค่ะ The Empress Six of Wands King of Swords ค่ะ Two of Wands นะคะ Six of Wands The Fool Page of Cups นะคะTwo of Wands ค่ะ The Moon Queen of Pentacles นะมีรู้สึกว่าสถานการณ์นี้จะเป็นเชิงที่เกี่ยวกับความรักนะคะคือในส่วนตัวไพ่มันขึ้นว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันมีทิศทางที่ดีได้นะมันมีความสำเร็จในเรื่องของความรักได้มีการเริ่มต้นนะคะในเรื่องของความรักแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังมีในเรื่องของความไม่ไว้ใจนะคะมีความแคลงใจมีในเรื่องของความหึงหวงในเรื่องของความรักหรือบางครั้งมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนดูแบบมันมีความน่าสงสัยอะไรบางอย่างแม้ว่าใครต่างๆจะทักท้วงก็ตามแต่ว่า ก็จะมีคนที่แบบไม่ฟังอ่ะยังไงก็เลือกที่จะฝากความหวังไว้ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะในขณะเดียวกันนะคะก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะแบบว่ามุ่งมั่นมากยังไงก็ต้องเป็นความสัมพันธ์นี้เท่านั้นใครมาพูดอะไรก็จะไม่ฟังนะคะในขณะที่อีกคนนึงก็จะมีในเรื่องของความสับสนนะคะคือคนนึงเนี่ยเขาอาจจะเป็น feel ที่มีการแสดงออกที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคือชัดเจนว่าเอ้ยก็พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะปกป้องทั้งที่จริงๆตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีความชัดเจนในความคิดของตัวเองนะคะมันมีในเรื่องของความสับสนเช่น คนคนนี้อาจจะยังมีเรื่องของการผิดหวังเสียใจนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์และอาจจะยังมีการนึกถึงใครบางคนนะคะที่เป็นลักษณะแบบ Queen of Hazard นะคะคือเป็นคนที่อาจจะดูนิ่งๆหน่อยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างใช้เหตุผลเยอะหรืออะไรประมาณนี้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออาจจะเป็นใครสักคนที่แบบมีความเป็นเราอะไรประมาณนี้ค่ะคราวนี้ขอดูหน่อยว่าเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับเราคือเรื่องอะไร Five of Cups ค่ะ Six of Swords นะคะ High Prince Eight of Cups ค่ะ แล้วก็ The Tower นะคะ Hangman คราวนี้เราถามว่าเรื่องดีๆสำหรับเราคืออะไร มีเรารู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้เราอาจจะเป็นคนนี้นะคะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในเรื่องของความรักแล้วก็ค่อนข้างที่จะยึดติดแล้วก็มีความหึงหวงในความสัมพันธ์พยายามที่จะคอมมิตนะคะให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้หรืออะไรประมาณนี้นะคะในขณะที่อีกคนน่ะก็ดูเหมือนจะคล้อยตามแล้วนะแต่จริงๆก็แอบมีความสับสนในใจอยู่ลึกๆนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นมิงเลยรู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเหมือนตัวเขาอะค่ะ ที่แบบมีความเป็น King of Swords อะคือเขาอาจจะยังมีการนึกถึงใครบางคนซึ่งอาจจะเป็นคนเก่าๆที่เขาเนี่ยยังคอยแอบติดตามข่าวสารแอบมองแอบดูอยู่ห่างๆนะคะแต่ว่าเรื่องดีๆก็คือเขาอะก็อาจตัดสินใจที่จะเลือกเราอยู่ดีนะคะคือมันขึ้นประมาณว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกกับอีกคนนึงอยู่บ้างนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาเลือกที่จะคล้อยตามนะคะคือตามใจอะอารมณ์ประมาณนั้นทุกอย่างก็คือแล้วแต่เราอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ในความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีโอกาสที่ว่า พอเรากับเขามีการ commit นะคะ มีการที่แบบเหมือนกับพัฒนาความสัมพันธ์ในเชิงที่มีความจริงจัง ก็มีโอกาสที่คนคนนั้นที่อยู่ในใจเขานะคะ จะมีการออกไปจากความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ที่อาจจะเคยกึ่งเหมือนมีความเป็นรักซ้อนรักสามเศร้า เป็นรักที่เหมือนกับยังลืมใครสักคนไม่ได้ก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีการเคลียร์มีการจบลงเมื่อเรานะคะ เหมือนกับมีการทำข้อตกลงในความสัมพันธ์ที่มันมีความชัดเจนมากขึ้นนะ แต่ว่าในส่วนตัวไพ่มันก็ค่อนข้าง dark พอสมควรนะคะ มันมีแต่ไพ่ของการลาจากการจบหรืออะไรประมาณนี้ มีการจบความสัมพันธ์แบบปุบปับกระทันหันขึ้นนะคะ ซึ่งไม่ใช่กับเรานะ mink มองว่าเป็นกับอีกคนนึงอ่ะเขาก็อีกคนนึงที่อาจจะเคยมีความลังเลลังเลกันมาอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่คราวนี้ มีไพ่ The Hanged Man นะคะ mink รู้สึกว่า เขาว่าจะมีช่วงหนึ่งที่เขาอาจจะเหมือนกับนิ่งๆในความสัมพันธ์ที่มีกับเราไปได้เหมือนกันอะอยู่ในจุดที่อาจจะแบบ fail อยู่อะค่ะ เพราะว่า อีกคนนึงที่เขาเหมือนกับไม่ได้บอกเราปิดบังเราอะไรอย่างเงี้ย ทางนั้นก็อาจจะเลือกแบบถอยออกไปเลยอะไรแบบนี้ได้ค่ะ แต่ว่าเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความเคลียร์มีความชัดเจนมากขึ้น เขาก็จะกลับมาโฟกัสที่เราอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ คราวนี้ขอดูหน่อยแล้วแนวโน้มทิศทางความสัมพันธ์เรากับเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ Eight of Swords ค่ะ Three of Swords ค่ะ Temperance Eight of Wands นะคะ แล้วก็เป็น Queen of Swords นะคะ ขอดูหน่อย Ten of Swords นะคะ Five of Hazard นะ ทิศทางความสัมพันธ์ของเรากับเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ คือในส่วนตัวไพ่มันขึ้นว่า mink มองว่าความสัมพันธ์นี้จะมีใครสักคนที่ค่อนข้างจะดุนะคะ ดุพอสมควรเลยอะแล้วก็ต้องการอะไรที่เคลียร์แล้วก็ชัดเจนมากๆ หรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ แล้วมันเหมือนกับในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีในเรื่องของการที่ต้องมีการปรับตัว กันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าอาจจะมีจุดที่แบบเถียงกันทะเลาะกันบ่อยนะคะ แล้วก็ถึงจะมีการปรับตัวได้ แล้วความสัมพันธ์ก็จะมีทิศทางนะคะ ที่แบบมีการพัฒนาได้นะ แต่ว่า ในส่วนไพ่ที่มี Queen of Swords นะคะ มีรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นเราอะเราเองอาจจะต้องมีโมเมนต์ที่อ่อนโยนบ้างนะคะ เพราะว่ามันขึ้นว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะดุเด็ดขาด มีความชัดเจนมากๆ แล้วก็ไม่ยอมฟังเหตุผลด้วยในบางครั้ง คือเราเลือกที่จะเชื่อในเหตุผลของเราเอง ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อเหตุผลแบบไม่เชื่อเลยนะ คือแบบแต่เรามีเหตุผลของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นลักษณะที่ความสัมพันธ์เนี้ย เราอาจจะรู้สึกว่าเราได้รับการเติมเต็มเราสำเร็จนะ แต่อีกคนอาจจะมีความรู้สึกของการขาดบางสิ่งบางอย่างอยู่เรื่อยๆ แล้วถูกบั่นทอนทีละเล็ก ทีละน้อยหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นminkมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะต้องมีการปรับตัวกันอีกนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคำแนะนำค่ะ ขอคำแนะนำสำหรับคนที่เลือกไพ่ค่ะ ใบที่ 4 เป็น King of Swords นะคะ Eight of Wands นะคะ Four of Hazard ค่ะ The Moon นะคะ แล้วก็ The Hierophant ค่ะ Two of Wands นะคะ คราวนี้ในส่วนของคำแนะนำนะ mink มองว่าไพ่อะพูดในเชิงว่าเราอาจจะต้องมีการเปิดใจนะคะ เป็นลักษณะของการรับฟังเขาให้มากขึ้นนะคะ เราก็อาจจะเป็นฝ่ายเข้าหาเขาบ้างนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ King of Swords เนี่ย คือจริงๆเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะแบบมีความเชื่อมั่นในตัวเองระดับหนึ่งมีอีโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราเองก็ต้องพยายามอย่าไปขัดอะไรกับเขาหรืออะไรประมาณนี้นะคะ คือในส่วนตัวไพ่มันขึ้นว่าบางทีตัวเราเหมือนคาดหวังในความสัมพันธ์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วบางทีไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์เราอยากให้ทุกๆด้านในชีวิตของเราไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ว่าพอเราคาดหวังสูงมากๆมันเลยกลายเป็นว่าเราก็จะมีความกังวลกลัวว่าจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการมีความสับสนเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นนะคะ mink มองว่าทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คือมันสามารถไปได้เรื่อยๆของมันนะแล้วก็ตัวเราอาจจะแบบลองประนีประนอมนะคะในเรื่องของคำพูดคำจากับเขาอีกสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อยในส่วนสถานการณ์นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 4 แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือว่าราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ มีราศีกุมภ์ค่ะ ราศี พฤษภตุลนะคะ มีนนะคะ แล้วก็ราศีธนูค่ะ เรียบร้อยสำหรับสถานการณ์ความรักนะคะ คนที่เลือกไพ่นะคะใบที่ 4 ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ที่อยู่ด้านบนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ